ครับสวัสดีครับเกษตรกรทุกทิศทั่วไทยชาวนาไทยทุกท่านนะครับผมเฮียอุ๊ดจากร้านไทยเจริญพาณิชย์นะครับวันนี้เราพากันมาออกนอกสถานที่ดูบรรยากาศของการลงปุ๋ยนะครับวันนี้เรามีปุ๋ยแมวเงินนะครับปุ๋ยแมวเงินปุ๋ยที่กำลังโด่งดังอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับวันนี้ก็เลยจะพามาดูกันว่า มีปุ๋ยสูตรอะไรมาบ้างนะครับแล้วก็ วิธีการใช้ปุ๋ยแมวเงินในนาข้าวนะโดยเฉพาะข้าวนาปีนะตอนนี้ก็เป็นช่วงของการ กำลังกำจัดวัชพืชแล้วก็การใส่ปุ๋ยทางดินโดยเฉพาะเลยนะครับวันนี้เราก็จะมา แนะนำวิธีการใส่ปุ๋ยแมวเงินในข้าวนาปีอย่างเต็มรูปแบบว่าเราจะใช้ตอนไหนนะอัตราการใช้เท่าไหร่แล้วก็มีแท็กติกการประหยัดปุ๋ยได้อย่างไรกันบ้างนะครับตอนนี้ก็ นะครับปุ๋ยตราแมวเงินวันนี้มาด้วยกัน3สูตรนะครับก็ ยูเรียแมวเงิน3000ป้ายเหลืองนะครับแล้วก็แตกกอเต็มสูตร2577ป้ายเหลืองแล้วก็รับท้องนะ15 5 25ป้ายเหลืองของตราแมวเงิน นะครับมากัน3วันนี้มาเต็มที่เลยนะ2พ่วงเนื่องจากช่วงนี้นี่ปุ๋ยตราแมวเงินนะณพื้นที่วันนี้ที่เราอยู่ก็อยู่กันที่สหกรณ์การเกษตรกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามนะครับก็ได้รับการตอบรับนะจากสมาชิกของสหกรณ์เป็นอย่างยิ่งวันนี้นะลากมาทีละพ่วงทีละคัน10 ล้อนี่ไม่พอต่อความต้องการนะ จำเป็นวันนี้ก็เลยจัดมาเลยนะครับ2พ่วงนะครับเพื่อไว้บริการพ่อแม่พี่น้องสมาชิกของสหกรณ์นะฮะทั้งที่ไม่ได้เป็นสมาชิกก็มาหาซื้อกันได้นะที่อำเภอกันทรวิชัยนะที่สหกรณ์การเกษตรนะที่เดียวในอำเภอกันทรอยู่ใกล้อยู่ไกลผ่านมาทางนี้ก็แวะมาหาซื้อกันได้เลยนะครับวันนี้ก็กำลังลงกันเลยนะครับเดี๋ยวมาดูบรรยากาศนะครับตอนนี้ทีมลงก็ลงกันเต็มที่เลย นะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าทำไมต้องป้ายเหลืองนะ นี่นะครับก็เป็นสถานที่เก็บนะครับปุ๋ยตราแมวเงินนะครับปุ๋ยตราแมวเงินกันนะครับ อันนี้เลยนะที่สำคัญนะครับคือป้ายเหลืองนะครับ เป็นสูตรนะครับเป็นสูตรเป็นเอกลักษณ์พิเศษของปุ๋ยตราแมวเงินที่สำหรับจัดจำหน่ายในเขตของร้านไทยเจริญพาณิชย์เท่านั้นนะครับที่มีป้ายเหลืองนะครับว่าป้ายเหลืองนี่มันสำคัญยังไงนะป้ายเหลืองนี่ก็เป็นตัวที่เราจัดทำการเพิ่มธาตุอาหารเพิ่มมาพิเศษโดยเฉพาะ ที่ใช้สำหรับในนาข้าวทั้งข้าวนาปีและข้าวนาปรังเลยนี่คือความสำคัญของป้ายเหลืองนะครับเพราะฉะนั้นเวลามาหาซื้อ ปุ๋ยตราแมวเงินนะครับในเขตของกาฬสินธุ์สารคามนะครับหรือว่าที่สหกรณ์การเกษตรกันทรวิชัยต้องดูด้วยว่ามีป้ายเหลืองหรือเปล่านะครับถ้ามีป้ายเหลืองนี่เป็นสูตรที่ใช้ในนาข้าวโดยเฉพาะเลยนะครับเดี๋ยวเราก็หลังจากนี้เราจะพาไป ดูวิธีการใช้ว่าเราจะใช้กันอย่างไรนะครับ ในการใส่ปุ๋ยแมวเงินในข้าวนาปีกันนะครับ เดี๋ยวไปกันเลยนะครับ
Just think it through.
ตอนนี้เราจะมาแนะนำเกี่ยวกับการใช้ปุ๋ยตราแมวเงินนะครับ ในข้าวนาปีกันนะครับ ซึ่งแฟนคลับแล้วก็เกษตรกรทั่วไปถามมาทางออนไลน์ทาง YouTube เข้ามาเยอะมาก ว่าอยากให้แนะนำวิธีการใช้ปุ๋ยเคมีในข้าวนาปีให้หน่อยว่าจะใช้ช่วงไหนบ้างระยะไหนบ้าง แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือการกำจัดวัชพืชนะครับ ครับก็วันนี้ก็เลยจะมาเพิ่มเติมในเรื่องของการว่าข้าวนาปีนี่ซึ่งจัดเป็นข้าวที่ปลูกเดือนเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาก็จะไปตั้งท้องพร้อมกันคือเดือนกันยา ออกรวงต้นเดือนตุลาเก็บเกี่ยวกันประมาณต้นเดือนพฤศจิกาจนถึงปลายเดือนพฤศจิกากันเขาเรียกว่าข้าวนาปีหรือข้าวที่ไวต่อช่วงแสงกันนะครับ เพราะฉะนั้นการใส่ปุ๋ยของข้าวนาปีและข้าวนาปรังนี่อาจจะแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ ทีนี้เราก็มาเข้าเรื่องเลย ว่า เราจะใช้ปุ๋ยตราแมวเงินในช่วงไหนบ้างสำหรับข้าวนาปีนะครับสำหรับปุ๋ยตราแมวเงินที่เรามาแนะนำในวันนี้มีอยู่ด้วยกัน3สูตรด้วยกันนะครับ ตัวแรกเลยนะ 30-0-0 ป้ายเหลืองนะครับ อันนี้เป็นหรือเขาเรียกกันในนามของยูเรียแมวเงินนะครับ 30-00 นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ ว่าความแตกต่างระหว่าง 30-00 และ 46-00 นี่มันแตกต่างกันอย่างไรบ้าง แล้วก็ป้ายเหลือง ส่วนสูตรที่2นะครับ 25-7-7 ป้ายเหลืองนะครับ ตัวนี้เป็นแตกรากแตกกอเต็มสูตร ได้ทั้งดินทรายและดินเหนียวกันนะครับ แล้วก็สุดท้ายเลย นะครับ ที่มีความจำเป็นเอามากๆ เพราะว่าเราทำนาทำข้าว เราต้องการน้ำหนักและต้องการผลผลิตเยอะๆนะสูตรที่เราใช้ก็คือ 15 5 25 ป้ายเหลืองนะครับ อันนี้ นะครับ อันนี้เป็นสูตรรับท้องหรือว่าระยะตอนเข้ามานะเกษตรกรฟังมาก็จะเห็นผมย้ำมากเลยเรื่องของคำว่าแมวเงินป้ายเหลือง เพราะเป็นสูตรที่ใช้ในนาข้าวโดยเฉพาะเลยนะครับ เราทำมาเพื่อนาข้าวแล้วก็กลุ่มของยางพารากลุ่มของอ้อยของมัน หลักๆ คือกลุ่มของพืชไร่เป็นหลักนะครับ เดี๋ยวมาเข้าทีละสูตรเลยนะครับว่าตัวนี้มีคุณสมบัติยังไงบ้างใช้ตอนไหนบ้างนะครับ 30-00 หรือว่ายูเรียนะครับคำว่ายูเรียเนี่ยเราจะเจออยู่2ตัวด้วยกันคือ 30-00 กับ 4600 ทีนี้มาดูความแตกต่างของ 2 ตัวนี้นะกลุ่มของ 4600 นี่จะเร่งเรื่องของใบอย่างเดียวเป็นหลักเลย สังเกตถ้าเราใส่ปุ๋ยยูเรีย 4600 นะเราจะเจอคำว่าเขียวเร็วนะเกษตรกรถูกใจมากใบนี่จะออกมาเยอะจนเฝือใบจนฟ้าใบนะครับผลตามมา โรคแมลงทำลายได้ง่ายมากสำหรับ 4600 นะถ้าใครหว่านเยอะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเขียวไวแต่ก็จืดไวนั่นคือ 4600 นะครับส่วน 3000 นะครับของตราแมวเงินเนี่ยเป็นสูตรผสมระหว่าง ยูเรีย 4600 ผสมเข้ากับสารเพิ่มที่เขาเรียกว่าฟิลเลอร์ นะเป็นสารเติมเต็มนะมันเติมเต็มอะไรได้บ้างอย่างแมวเงินก็คือว่านนี่อาจจะเขียวไม่เร็วเท่า 4600 แต่เรื่องความเขียวทนเขียวนานเขียวใบตั้งนะครับ 3000 ของตราแมวโดยเฉพาะมาป้ายเหลืองเราทำพิเศษเข้าไปอีกโดยเฉพาะเลยนะที่เหมาะสำหรับนาข้าวและพืชไร่ทุกชนิดเลยนะครับนี่คือความแตกต่างของ 3000 ตราแมวเงินกับ 4600 ทุกยี่ห้อนะครับเพราะ 4600 นี่ได้ยูเรียอย่างเดียวได้ใบอย่างเดียวไม่ได้ใบตั้งอีสานเขาเรียกว่าหว่านยูเรีย 4600 แล้วใบจากกล่องเชื้อราจะกินง่ายนะครับเพราะว่ามันเฝือแต่ใบนะครับแต่แมวเงินนี่เขียวทนเขียวนานเขียวใบตั้งนะครับด้วย 3000 ตราแมวเงินป้ายเหลืองสำหรับ 3000 นะครับที่โดดเด่นที่สุดคือหว่านในนาดินทรายจะได้ผลดีสูงที่สุดเลยนะครับบางท่านบอกว่าอยากได้แบบเต็มสูตรนะแนะนำสูตรเพิ่มเติมให้หน่อยก็เป็นสูตร 25-7-7 นะครับเรามาดูตัวแรกนี่คืออะไรตัวแรกคือ เร่งใบเป็นหลักเลยนะครับเร่งการเจริญเติบโตทางใบแต่ว่าเราจะไม่ให้เยอะเกินไปถ้าเยอะเกินไปนี่มันจะเฝือใบ เฝือใบโตเร็วเกินไปนี่มีโอกาสที่โรคใบไหม้ใบจุดสีน้ำตาลขอบใบแห้งในข้าวเนี่ยระบาดตอนนี้กำลังเป็นกันเยอะมากเลยเพราะนั้นตัวหน้าไม่ต้องสูงมากตัวที่2 7เป็นตัวเร่งรากนะเป็นตัวเร่งรากโดยเฉพาะเลยนะครับตัวเลข7ส่วน7ตัวที่3เป็นตัวทำให้ข้าวนี่แตกกอได้ดีทนแล้งได้ดีใบจะตั้งนะครับอันนี้ 25-7-7 ป้ายเหลืองเหมือนเดิมนะครับอันนี้เป็นสูตรที่ใช้ในนาข้าวและพืชไร่ได้ทุกชนิดเลยนะครับนี่ก็เป็นเต็มสูตรใช้ได้ทั้งดินทรายและดินเหนียวนะฮะดินทรายและดินเหนียวได้หมดเลยนะครับใช้ตอนไหนตอนนี้แหละเป็นช่วงที่ใช้คือหลังจากที่เรากำจัดวัชพืชไปแล้วเนี่ยเราก็จะมาทำการใส่ปุ๋ยนะพยายามอย่าใส่ปุ๋ยก่อนที่เราจะกำจัดวัชพืชไม่เช่นนั้นนี่วัชพืชมันจะกินปุ๋ย ไปก่อนกว่าข้าวเพราะระบบรากของวัชพืชไม่ว่าโดยเฉพาะวัชพืชใบแคบเนี่ยระบบรากนี่จะเยอะกว่าข้าวกว่าต้นข้าวเพราะนั้นมันจะกินปุ๋ยเข้าไปก่อนเลยนะมันจะกินปุ๋ยเพราะนั้นปุ๋ยที่ได้ข้าวก็จะเหลือน้อยไปเพราะฉะนั้นเราต้องกำจัดวัชพืชก่อนนะแล้วก็ค่อยใส่ปุ๋ยเข้าไปนะวัชพืชที่โด่งดังณปัจจุบันนี้สหกรณ์ก็ขายเยอะแฟนคลับแฮปปี้การเกษตรหรือไม่แฮปปี้การเกษตรก็ใช้เยอะก็คือชุด3พลังบวกบวกดราก้อนมีนกันนะครับแล้วพอฉีดเสร็จอีกประมาณ10วัน15วันแล้วก็ค่อยใส่ปุ๋ยได้นะครับมาดูสูตรสุดท้ายก็แนะนำไว้เลยนะครับเป็นสูตรที่ช่วยในการรับท้องหรือว่าอีสานบ้านเราเรียกว่าปุ๋ยมานนะภาคกลางเรียกปุ๋ยรับท้องนะอีสานเรียกปุ๋ยหมากปุ๋ยมานกันนะครับสูตรที่แนะนำเลยก็คือ 15-5-25 นะครับตัวหน้าเราไม่ต้องเน้นแล้วเพราะว่ามาช่วงข้าวตั้งท้องคือเดือนกันยานะสำหรับข้าวนาปีนี่ ถ้าเป็นข้าวเบามะลิ15นะครับกลุ่มของเตี้ยซิโต้เบอร์18เนี่ยให้เริ่มใส่ประมาณวันที่5ถึงวันที่15กันยายนของทุกปีนะครับส่วนมะลิ105กข6เริ่มใส่ประมาณ20ถึง30กันยากันสูตรที่ใช้เลยตัวหน้าเราไม่เน้นเพราะถ้าใส่ตัวหน้าเยอะเกินไปในหน้าฝนนะครับมันจะได้แต่ใบสวยงามแต่น้ำหนักจะไม่ค่อยได้เพราะฉะนั้นตัวหน้าไม่ต้องสูงนะครับส่วนตัวกลางตัวเร่งรากก็เพียงพออยู่แล้วนะครับพอเรากระตุ้นการแตกรากมาแล้วตั้งแต่ช่วงแตกรากแตกกอตัวที่ควรให้ความสำคัญสูงสุดเลยคือตัวสุดท้ายอันนี้ให้มาถึง25อันนี้ครับให้มาถึง25เป็นตัวที่สะสมแป้งทำให้ท้องใหญ่ออกรวงได้สุดออกรวงได้ยาวและเป็นตัวทำให้น้ำหนักข้าวนี่ได้ดีนะครับจากมีข่าวเกษตรกรหลายท่านมานี่ก็เอายูเรียมาหว่านแต่ช่วงข้าวตั้งท้อง ถามว่าหว่านได้ไหมหว่านได้นะครับ ได้ความสวยงามได้ความเขียวเข้มแต่น้ำหนักจะไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นอย่าพยายามเอายูเรียมาหว่านในข้าวตั้งท้องโดยเฉพาะในกลุ่มของเดือนกันยาตุลาเพราะในสภาพช่วงฤดูกาลเดือนสิงหากันยาตุลาเป็นช่วงที่มี ไนโตรเจนหรือเราเรียกกันว่ายูเรียในอากาศเยอะเราไม่ต้องไปเติมให้มันเยอะแล้วนะครับสำหรับข้าวนาปีเอาต่ำๆเข้าไว้แต่ให้มันเน้นตัวท้ายให้เยอะๆนะครับตัวนี้ <coughs> ให้มา15 5 25ให้มาถึง25นะครับแล้วบางคนบอกว่า20ได้ไหมได้แต่ประสิทธิภาพก็สู้25ไม่ได้เหมือนกันนะครับแล้วที่สำคัญเรายังคงป้ายเหลืองให้กับแมวเงินเหมือนเดิมนี่นะครับก็คือปุ๋ยแมวเงิน นะครับป้ายเหลืองนะย้ำมากเลยผมจะย้ำเรื่องป้ายเหลืองมากเพราะว่าทำมาสำหรับนาข้าวแล้วก็พืชไร่ทุกชนิดเลยโดยเฉพาะนาข้าวนะครับสำหรับ15 5 25นี่บางคนบอกอ้าวถ้าดินเหนียวทำไมต้องไปใส่โพแทสเซียมอีกเพราะว่าในดินเหนียวมีโพแทสเซียมอยู่แล้วแต่อย่าลืมว่าเราทำนากันเกิน50ปีแล้วอันดับแรกเลย ในโพแทสเซียมก็จะโดนดึงออกไปทุกปีดึงออกไปทุกปีมันยังมีอยู่แต่อยู่ในปริมาณที่ยังไม่เพียงพอต่อการเพิ่มน้ำหนักของข้าวอันนี้ข้อที่1นะครับข้อที่2ในข้าวระยะตั้งท้องหรือจะเอาน้ำหนักนี่มันต้องการโพแทสเซียมในปริมาณที่เพิ่มขึ้นกว่าทุกระยะเพราะฉะนั้นโพแทสเซียมนี่จะต้องเยอะนะครับถึงขนาดว่าเราจำเป็นต้องฉีดทางใบช่วยเพิ่มไปเข้าไปอีกนะครับถึงจะได้น้ำหนักในระดับที่เกินตันนะหรือได้น้ำหนักตามลักษณะประจำพันธุ์ของ พันธุ์ข้าวเองนะครับเพราะฉะนั้นในดินเหนียวและดินทราย15 5 25 ดีที่สุดเลยนะครับสำหรับนาข้าวนะครับก็อันนี้ก็คือเรื่องของการใส่ปุ๋ยในนาข้าวนะครับแล้วคำถามต่อไป ในภาวะปุ๋ยแพงหรือไม่แพงแต่ทำยังไงพอที่จะประหยัดค่าปุ๋ยลงไปได้บ้างนะครับเราก็มีผลิตภัณฑ์มาแนะนำเลยตัวนี้เลย ไทยแคป แฮปปี้เดย์นะครับไทยแคปแฮปปี้เดย์ตัวนี้เกษตรกรให้ฉายามาว่าหัวเชื้อมหัศจรรย์ ประหยัดปุ๋ยลดต้นทุนปุ๋ยแต่ประสิทธิภาพยังดีเหมือนเดิมนะครับข้อดีของตัวนี้คือ ช่วยในการทำให้ปุ๋ยนี่ปลดปล่อยธาตุอาหารออกมาอย่างช้าๆค่อยๆปลดปล่อยออกมาเรื่อยๆอย่างยูเรียอะไรเลยเนี่ยอย่างที่ผมบอก4600หรือแม้แต่340นี่หว่านไปปุ๊บ มันเขียวไวแต่ก็จะจืดไว แต่ถ้าเราผสมหัวเชื้อไทยแคปเข้าไปนะครับตัวหัวเชื้อไทยแคปนี่เป็นผงสีชมพูนะครับเป็นผงสีชมพูนำเข้าจากรัสเซียมันจะไปเคลือบเม็ดปุ๋ยไว้แล้วก็ค่อยๆปลดปล่อยธาตุอาหารอย่างช้าๆมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆทำให้ข้าวนี่ได้กินปุ๋ยได้ตลอดเวลานะในระยะเวลานะครับนี่คือหัวเชื้อไทยแคป2นะช่วยปรับสภาพดินนะครับแก้ดินเอียดได้ทั้งอีสานเรียกว่าดินเอียดนะครับนี่ก็คือ ไทยแคปแฮปปี้เดย์1กิโลนะ1กล่องนี้1กิโลผสมปุ๋ยได้1กระสอบ นะครับจากกระสอบที่เราแนะนำให้หว่าน2ไร่ ถ้าผสมหัวเชื้อไทยแคปเอาไปหว่านเลย3ไร่ต่อ1กระสอบทำให้เกษตรกรนี่ประหยัดปุ๋ยลงมาครึ่งหนึ่งเลยนะครับนี่ก็คือหัวเชื้อไทยแคปแฮปปี้เดย์นะครับและวิธีการใช้นี่ง่ายมากๆเป็นการผสมปุ๋ยแบบแห้งๆไม่ต้องใช้น้ำนะผสมแห้งๆเลยนะไม่ต้องใส่น้ำนะครับแล้วตัวหัวเชื้อไทยแคปผงสีชมพูตัวนี้นะครับมันจะไปเคลือบเม็ดปุ๋ยไว้แบบง่ายๆ นะครับแล้วก็เอาไปหว่านลงน้ำได้เลยลงดินได้เลย1กระสอบที่คลุกเรียบร้อยแล้วนะครับหว่านไปเลย3ไร่นะประหยัดปุ๋ยลงมาครึ่งหนึ่งนี่คือข้อดีของ หัวเชื้อไทยแคปแฮปปี้เดย์ผงสีชมพูหนึ่งเดียวของประเทศไทยเท่านั้นนะครับนี่ครับ ครับ อันนี้ก็คือ การประหยัดปุ๋ยนะครับ อย่างที่ผมบอกตอนต้นแล้วว่า ก่อนที่เราจะหว่านปุ๋ยเราจะต้องทำการกำจัดวัชพืชก่อนครับ ก็อย่าลืมนะครับสิ่งที่เกษตรกร โด่งดังณปัจจุบันนี้ก็3พลังบวกบวกดราก้อนมีนนะครับ ได้หญ้า 20 กว่าชนิดในข้าวนาปีนะตอนนี้ใช้เยอะมาก ประหยัดสูงสุดประโยชน์สูงสุดนะครับ ด้วย 3 พลังบวกบวกดราก้อนมีนวันนี้ก็ออกนอกสถานที่มานะครับ เราก็มาดูบรรยากาศของปุ๋ยตราแมวเงินที่สหกรณ์การเกษตรกันทรวิชัยนะครับ วันนี้มาด้วยกัน2พ่วงนะปุ๋ยแมวเงินได้รับการตอบรับได้รับการต้อนรับจากสมาชิกของสหกรณ์การเกษตร กันทรวิชัยเป็นอย่างมากเลยปกติก็มา 3-4 วันพ่วง แต่วันนี้นะเพื่อให้ทันต่อความต้องการนะช่วงนี้เป็นช่วงของเดือนการใส่ปุ๋ยนะกรกฎาสิงหานะครับ ก็เลยมาสองช่วงกันเลยนะครับ ครับเกษตรกรท่านใดนะสนใจอยากจะได้ปุ๋ยตราแมวเงิน 3พลังบวกดราก้อนมีนไทยแคปแฮปปี้เดย์ก็สามารถติดต่อมาได้ที่ ร้านไทยเจริญพาณิชย์บ้านท่าแห่อำเภอของไทยจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วก็ สาขาไทยเจริญทุกสาขาเลยนะครับ ส่วนทางออนไลน์ก็สามารถติดต่อมาได้ที่แฮปปี้การเกษตรชาแนลทาง YouTube ของอาจารย์ขวัญชัยนะครับ แล้วก็สื่อออนไลน์ทุกช่องทางในเครือข่ายร้านไทยเจริญพาณิชย์ หรือท่านที่อยู่ที่อำเภอกันทรวิชัย หรือว่าใกล้เคียงกับกันทรวิชัยก็แวะมาหาซื้อได้ที่ สหกรณ์การเกษตร อำเภอกันทรวิชัยอยู่ในเมืองกันเลยนะครับ ครับสำหรับวันนี้ผมเฮียอุ๊ดจากร้านไทยเจริญขอจบการแนะนำปุ๋ยตราแมวเงินและสามพลังบวก ไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ